สวัสดีครับ นักพัฒน์พาเลาะหมอลำนะครับมื้อนี้ก็มานี่ครับ ศิลปินภูไทนะครับเนาะ เป็นงานฟรีไหมครับ สุดยอดแฮงครับ งานฟรีนะครับ
ตกกระไดห้อยเจ้าบ่เตาคิดฮอดเด้จนหัวใจปวดร้าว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 จากว่าเจ้าไปอยู่ไสแก่มันไฟด้วยกันปีก่อนอายยังฮับฮอดน้ำเจ้าเด้ออายยังฮับฮอดคิดถึงเจ้า
เป็นงานฟรีนะครับเนาะมื้อนี้อ่านักพัฒน์พาเลาะหมอลำก็มาอยู่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดศิลปินภูไทนะครับมื้อนี้เนาะก็มาพ้อศิลปินภูไทนะครับเนาะ
ที่วุ่นวายสิลามาบอกกอดความรักเดียวยังที่เฮายังไม่ลืมมาบอกกอดความรักใจหายเหนื่อย คืนวนมาเป็นอีสาน บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟไว้ฝนมันตกฝนวอนฟ้าไว้ฝนมันตกตกแห้งแห้งมันเป็นด้วยด้วยด้วยมันด้วยเป็นนี้
ครับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ